เห็นกันไปแล้ว Hyundai Elantra Sport
เป็นไง ครับผม นะครับ
ค่ะ
มีอะไรใหม่ๆให้มาให้สัมผัสด้วยนะครับ
อ่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่น่าจะเป็นครั้งแรกครับของประเทศไทย
ค่ะ
ที่พวงมาลัยสามารถปรับน้ำหนักความหนืดของพวงมาลัยได้
ปกติเวลาปรับก็แค่ปรับโหมดนู่นนี่นั่น
ไม่อันนี้คือพวงมาลัยไงอยากจะให้เบาอยากจะให้หนืดก็ได้เลย
อ๋อ ค่ะค่ะ
นะหนูอยากเบาๆหนูก็ปรับให้มันเบาๆได้
เออชอบพวงมาลัยเบาๆ สบายๆก็ได้
ผู้ชายชอบหนักๆหน่อยสามารถปรับให้หนักก็ได้ด้วย
โอ้โหปรับความหน่วงได้ไม่ธรรมดา
นี่คือเทคโนโลยีใหม่ครับของทางฮุนไดนะครับเพราะตัวนี้คือ
ค่ะ
Elantra Sport นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูช่วงที่2
Big Toy
Big Toy
เป็นไงคะ ของเล่นวันนี้ยังใหญ่เบิ้มเหมือนคราวที่แล้วอีกไหมอ่ะ
อุ้ยคราวที่แล้วเบิ้ม
อ่า
เที่ยวนี้มาคราวที่แล้ว bigbike
อ่า
เที่ยวนี้มาเขาเรียกว่า lightweight ครับ
ก็รุ่นเบาลงมาหน่อยใช่ไหม
ต้องเรียกว่ายักษ์แคระ
เอาเหรอยักษ์แคระเหรอ
เครื่องยนต์สูบเดียวครับแต่ 400 ซีซี
อืม ค่ะ
ไปพบกับตัวครับผมฝูงของทาง
เขาเรียกว่า
Yamaha SR 400 พวกกลุ่มแบบเขาเรียกวินเทจไง
อื ม ค่ะค่ะค่ะที่ออกแนวแบบเปลือยๆหน่อย
นะ
เป็นแบบโครเมียมก็เคยเห็นนะ
ใช่
ก็มี
ใช่ใช่ใช่เขามีเขาเรียกอะไรนะแนวคาเฟ่อะไรอ่ะมีเป็นตูดมดอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูกัน
อ่าอ่า ค่ะค่ะ
เดี๋ยวดูพี่ตุ้ยวัดลิงโขบเขาพาไปหนูเอ้ย
ไอ้พาไปไหนเนี่ยพี่ตุ้ย เดี๋ยวไปดูกับพี่ตุ้ยกันเลยค่ะ
How mercy. How? How? Well, here it's fine. If you got the time and the time to get yourself in. And
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับผมนายตุ้ยวันลิงขบครับสำหรับวันนี้นะครับช่วง Big Toy เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ ผู้ที่มีจิตใจรักมอเตอร์ไซค์ SR 400 cc ครับเป็นมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่านั่นเองนะครับ มันจะสวยงามและคลาสสิกขนาดไหนเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
to get yourself in. And here is time almost every night. But now I might be mistaken.
ครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่กับผู้ที่มีความหลงใหลและคลั่งไคล้นะครับในรถมอเตอร์ไซค์คลาสสิกยี่ห้อหนึ่งนะครับ รุ่นหนึ่งก็คืออะไรไม่รู้เดี๋ยวเราไปรู้จักกับเขากันเลยนะสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมโอ๊ตนะครับผม
ก็คือคุณโน้ตนี่เล่นรถ มอเตอร์ไซค์คลาสสิก
ครับ
ใช่ไหมครับที่ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรครับผม
เป็น Yamaha SR 400อะครับ
Yamaha SR 400 นี่คือชื่อรุ่น
ชื่อรุ่นครับ
ใช่ไหมครับที่ว่าวัยรุ่นเขาขับกันใช่ไหมสมัยนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วไอ้รถอย่างนี้มันกี่ซีซีอะไรยังไงครับผลิตปีไหนี
ก็จะม 400 ซีซีแล้วก็ 500 ซีซีครับ
อ๋อคือมี2รุ่นด้วยกันนะครับ
ก็คือรุ่นเดียวกันอาจจะมีสองมีสอง
2 section แบ่งกันเป็น2เครื่องยนต์น่ะเหรอครับอ๋อแต่รูปร่างลักษณะหน้าตาคล้ายๆกันเหมือนกันหมดเลยอ๋อก็คือใครที่เล่นตัวเนี้ยมี
ครับผม เหมือนกันทุกอย่างครับ
ความจุกระบอกสูบมีสองแบบสองประเภทด้วยกันว่างั้นเถอะแต่ว่านอกนั้นอะไรใช้กันได้หมด
ครับผม ใช่ฮะ ใช้ด้วยกันทุกได้ทุกอย่างครับ
ใช่ไหมครับ
Mistaken.
ครับคุณโอ๊ตครับรบกวนเล่าประวัติของมอเตอร์ไซค์
ครับ
Yamaha SR 400 2ตัวนี้ให้ฟังนิดหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับ เริ่มแรกที่ปีที่ผลิตนะครับเป็น1978นะครับที่เริ่มผลิต
ครับ
ที่ญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อผลิตที่ญี่ปุ่น
ครับ
สมัยปี 1978 นะครับ
ครับเริ่มผลิตรายการผลิตออกมา
แล้วก็คือมีนำเข้ามาขายเลย
ไม่ครับ ก็จะมีเป็นมือสองมาจากญี่ปุ่นนะครับ
ครับผม
แล้วก็มาจดทะเบียนกัน
ครับแล้วไม่รู้ว่าอย่างนี้ คุณโอ๊ตนี่ก็คือเริ่มมาเล่นตั้งแต่สมัยแรกๆนู้นเลยป่ะครับหรือว่ายังไง
ก็10 กว่าปีได้อะครับก็เห็นก็ตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยอะครับ
ก็คือ อ๋อครับก็คือเริ่มมีกำลังทรัพย์ที่จะไปหา
ฮะ
มาขับเล่น
ก็ยังไม่ค่อยมีอะครับตอนนั้นก็ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆก็เก็บ
อ่ะฮะ อ๋อเก็บหอมรอมริบทีละชิ้นทีละอัน
ค่ะ ฮะ
เริ่มจากจุกลมก่อน
ไม่ใช่ครับผม <laughs> อ่า
อ๋อ ก็มาจากตัวรถนี่แหละใช่ไหมฮะแล้วก็ค่อยๆ
Okay.
ค่อยๆแต่งอ่าฮะ
เพิ่มเป็นของซิ่งไปทีละชิ้นสองอ๋อครับผมก็คือค่อยๆหา
ของแต่งของอะไรฮะ ครับ
จนมันเต็มจนมันครบถึงขนาดนี้ใช่ไหมครับก็คือต้องใช้ระยะเวลา
อ่าฮะ ใช่ก็อยู่ที่ความชอบอะเริ่มชอบถ้ามันชอบมันก็ ค่อยๆเป็นแรงผลักดันมาครับ
ไม่ยากเท่าไหร่ อ๋อเราก็คือพยายามมันจะมีความพยายามนะ
อ่าฮะฮะ
ต่อให้หายากแค่ไหนก็ทำได้
ได้ฮะ
Okay.
แล้วไม่รู้ว่าเห็นว่ารถตัวเนี้ยจะมีตัว limited ตัวอะไรอย่างเงี้ยคือยังไงครับ
ก็จะมี25 ปีที่ครบรอบของมันแต่จริงๆก็มี แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นมันก็จะมี limited มาเรื่อยๆครับ
ครับผมอย่างตัวนี้เป็นยังไงครับผม
ตัว
มีจุดเด่นยังไงบ้าง
ก็จะเป็นครบรอบ30 ปี
อ๋อเป็นตัวครบรอบ หมายถึงอายุรถเหรอครับหรือยังไง
ครบรอบของ SR เนี่ยครับครบรอบที่ผลิตออกมาครบรอบ30 ปี
SR เนี่ยผลิตออกมาพอถึง30 ปีเลยมีตัวนี้ออกมาเหรออ๋อครับ
ก็ออกตัวนี้ออกมา ฮะฮะ
ก็คือตั้งแต่ถ้าปี78นี่ก็
ก็
88 98 08ปี 2008
208 2008ครับ
อ๋อเลยโอ้โหก็คือเรียกว่าก็มีอายุแล้วนะ
2008 มีอายุครับก็เป็นคลาสสิกได้แล้วครับเพราะ
ใช้ได้เลย เป็นคลาสสิกได้แล้ว
30 ปีก็ขึ้นรถ 30 ปีขึ้นก็เป็นคลาสสิกแต่มันออกมาคลาสสิกอยู่แล้วทรง
30 ปีอัพ ได้ใช่ผมดูแล้วทรงเนี่ยมันได้เลยนะ
ฮะ
ครับผมไม่ทราบว่าคุณโอ๊ตทำไมผมถามนิดนึง
ฮะ
มีความชอบหรือหลงไหลอะไรกับเจ้า Yamaha SR400 นี่ครับ
เริ่มแรกถ้าที่เห็นเลยนะครับเสียง
ครับผม
ครับ
ครับ
เสียงมันแบบแน่น
เป็นเอกลักษณ์
เสียงได้ยินมาแต่ไกลอะครับก็ต้องมองอ่ะ
เป็นเพราะเรื่องของอะไรครับเพราะท่อไอเสียหรือเปล่าหรือเป็น
เป็นเพราะกระบอกสูบมันไหมครับที่เป็นกระบอกสูบเป็น
CC ของเขา อ๋อ
big single แล้วก็เป็น400 ซีซี
คือเป็นลูกสูบแบบลูกเดียวแต่
ลูกเดียว
CC เยอะ
อาหา
อ๋อมันเลยมีเอกลักษณ์ของมัน
กำลัง มันมีกำลังเสียงที่แบบ
อ๋อครับผม
อ่า
นี่ก็คือจุดเด่นของมันเลยที่เราชอบนะ
ครับแล้วครับ จุดแรกครับแล้วจุดที่สองก็รูปทรงนะฮะ
ครับผม ครับผม
รูปทรงคลาสสิก
อ๋อสวยงามไม่ซ้ำใคร
ฮะ ใช่ฮะ
แล้วก็ดูแบบ ไม่ตกยุคอะนะมีอย่างเงี้ยตลอดไม่ว่าจะปีไหนปีไหนเขาก็ยังเล่นกัน
ครับ ฮะ ใช่ ฮะแล้วก็อีกอย่างมันเป็น รถที่ใช้งานได้จริงอะครับ
ครับผมก็คือ
ก็คือเป็นทรงโบราณแต่ใช้งานั
ข บใช้งานในชีวิตประจำวันได้
ปกติได้เลยครับขับไป
ไม่จุกจิกนะ
ฮะ
เครื่องขี้พังไหม
ไม่โหอึด
ซ่อมบ่อย
เนี่ยเอกความทนทานของมันเลยครับเป็น
ไม่เลย อ๋อนี่คือเอกลักษณ์ของเขาเลย
เลยได้รับความนิยมครับ
โอ้นี่คือจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับของ Yamaha SR 400 นะครับที่เขาเล่นกัน
อ่าฮะ ก็ สูบเดียวคาบูเดียว ดูแลง่าย
ดูแล ครับคุณผู้ชมครับ Yamaha SR 400 นะครับยังมีตัว Limited พิเศษกว่านั้นอีกซึ่งเป็นตัวไหนยังไงเราไปดูกันอีกทีครับผม ครับคุณโอ๊ตนะครับไม่ทราบว่าตัวนี้มีความพิเศษยังไงบ้างครับ
ก็หนึ่งนะครับเป็นสี Limited Edition จะเป็นสีดำขอบทองนะครับสีดำขอบทอง
นี่เลยใช่ไหมครับทั้งคันนะครับผม แล้วก็ตรงไหนอีกบ้างครับคุณโอ๊ต
แล้ว ก็จะ มีโลโก้นะครับมี serial number
โอ้โห โหนี่ตัวนี้เป็น Lucky Number ด้วยนี่ครับ
ครับผม
หมายเลข 13คันที่ 13ของประเทศไทย
หมายเลข 13 ครับ คันที่13ครับ
แล้วก็รู้สึกว่ามีสแลช100นี่แสดงว่ามีแค่100คันหรือเปล่าครับโอ้โหสุดยอดครับไม่ธรรมดาเลยครับกับ
100 คันครับผม
SR ตัว Limited ตัวนี้นะครับ มีตัวไหนอีกไหมครับผมที่พิเศษพิเศษกว่านี้
ก็
เครื่องยนต์ CC เหมือนเดิมไหมฮะ
เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมครับ
อ๋อแต่ว่าจะมีเรื่องของสีที่ผลิตแล้วก็เป็นปีตัวพิเศษอะนะว่าอย่างนั้นดีกว่าอ๋อแล้วเรื่องของเห็นบอกว่าเป็นคาร์บูเรเตอร์อะไรยังไงหรือเปล่า
จะมีเพิ่มมา คือครบรอบของเขาอะครับ เป็นหัวฉีดครับเป็นระบบหัวฉีดละ
อ๋อเป็นรุ่นใหม่ละ
เป็นหัวฉีดละ
อย่างนี้ก็จะประหยัดน้ำมันขึ้น
ประหยัดแต่ความแรงน่าจะลดลงหน่อยนะครับ
อ๋อครับคือมันอาจจะปรับจูนได้ไม่เหมือนเครื่องคาบิล
แต่เหมือนคาบู
แหมน่าสนใจเลยทีเดียว
ฮะ
ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีโอกาสสักครั้ง
เชิญได้เลยครับ
ได้ลองกัน จริงป่ะครับคุณโอ๊ต
จริงเลยครับ
โอ้ยอย่างนี้คุณผู้ชมครับช้าอยู่ใหญ่ฮะผมว่าขึ้นคล่อมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปทดสอบสมรรถภาพกันว่าขับมันแค่ไหน ไหนๆก็ขับได้แล้วผมว่าเอากลับบ้านเลยดีกว่าไปแล้วครับ โอ้ครับเป็นไงครับคุณโอ๊ต
ครับ
ผมแทบเป็นลมฮะกว่าจะสตาร์ทติด
<laughs>
โอ้แต่สุดยอดนะขับ
ก็นิดหน่อยครับช่วงแรกจะเป็นเงี้ยครับไม่
โอ้แต่ขับมันมากเลย พอสตาร์ทได้นะโอ้โหไปแบบนิ่งๆโอ้ประมาณนั้นนะ
ช่วง มันยังไม่ชินครับสตาร์ทถ้าชินแล้วก็จะง่ายครับ
โอ้แต่ซีซีมันคงอย่างที่ว่า
ครับก็บอกสูบมันใหญ่
กระบอกสูบใหญ่สตาร์ทยากนิดนึง
ครับผม
มันจะมี trick เล็กๆใช่ไหม
ใช่
ถ้าเป็นตรงนี้คือได้เลย
ก็จบแล้ว
โอ้ครับก็ขับชิลเลยนะเมื่อกี้โอ้เพลิดเพลินแอร์เย็นกระแทกมาตึ้มตึ้มตึ้มเลยแม่อย่างกับรถซิ่งเลยนะฮะแต่ว่าคลาสสิกสุดๆครับแล้วก็แรงบิดดี
ครับ ฟิว <laughs> นะ อ่าใช่
ขับสนุก เร่งปืดมาปาดเลยไม่ต้องรอนะโอ้รถซีซีเยอะเนี่ยสุดยอดจริง
มาฮะ
ครับผมสำหรับผู้ที่หลงไหลแล้วก็ชื่นชอบนะครับในเจ้า Yamaha SR400 นะครับ
ครับผม
ไม่ทราบว่าจะติดต่อพูดคุยอะไรกันได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ก็ผมมีเพจ SR
ครับ
อยู่นะครับโอตาวา SR ครับก็
ครับสะกดนิดนึงครับผม
OATTAWA ครับ SR
อ๋อโอตาวา
ครับผม
SR
ครับผม
นะเรียกได้ว่าใครอยากจะหาอารมณ์อะไรพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรถตัวนี้
อ่า ถามมันปัญหาถามได้หมดนะครับ
ก็คือเข้าไปคุยกันได้เลยในเฟซตัวนี้
ครับผมฮะ
โอเคเลยครับ
ก็ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็
ครับ
ลองเข้ามาศึกษามันดูว่า มัน
มันมีเสน่ห์ตรงไหน
ฮะมันมีเสน่ห์มันรถมันมีความสั่นสะเทือนอะไร
มัน โอ้โหเรียกได้ว่าต้องมาสัมผัส
ต้องมาสัมผัสของมันเองครับ
มาเล่าอย่างนี้ไม่ค่อยรู้สึก
ครับครับต้องลองสัมผัสขี่เอง
นะ เอาเรียกได้ว่าติดต่อกันไปในเฟซแล้วลองถามกันดูว่าตัวจริงเขาอยู่ตรงไหนยังไงมาลองขับกันดู
ครับผม อ่าฮะได้ครับผม
ได้นะโอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณสถานที่นะครับคุณโอ๊ต
ครับผม88คาวอสนะครับ
อยู่ที่ไหนครับผม
ก็ อยู่ซอยสามัคคีครับครับเร็วๆนี้ผมจะมาเปิด
โอ้ซอยสามัคคีนี่เอง
shop ที่นี่ครับ
มีช็อป SR
ครับผม
ที่นี่ด้วย
ที่นี่เลยครับ
โอ้ coming soon เลยนะครับช็อป SR 400 นะครับของนายโอ๊ตอะไรนะออตตาวา
ฮะ โอตาวา SR ครับ
SR นะครับผมแล้วไงเจอกันเทปต่อไป
ครับผม
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโอ๊ตขอบคุณครับสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับบ๊ายบาย รอก่อนมันจะน้ำมันหมดอีกแล้ว
Thailand Auto Decor ครั้งที่ 4 งานรวมพลคนรักรถยนต์ พร้อมตื่นเต้นเร้าใจกับการแข่งขันบางกอกจิมคาน่า ครั้งแรกยิ่งใหญ่กลางใจเมือง อย่าพลาด 19-28 กันยายนนี้ที่ G-Land The Grand พระราม 9